เอ้า เคยได้ยินแต่มีลุงไม่มีเรา แต่วันนี้เจอแคมเปญใหม่ครับ มีส้มแต่ไม่มีคน ให้ทุกคนไปกาโหวตโน ถามจริง นี่คิดกันมาดีแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง News กับนนท์วันนี้บอกเลยว่าใครเป็นคอการเมืองต้องเตรียมยาดมไว้ข้างจมูกเลยครับ เพราะเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ มันพีคยิ่งกว่าละครหลังข่าว มันหักมุมยิ่งกว่ารถไฟเหาะ และมันเป็นตรรกะที่หลายคนฟังแล้วต้องเกาหัวแกกๆว่า อีหยังวะ เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นที่จังหวัดตาก เขต 2 ครับ เมื่อว่าที่ผู้สมัครสสดาวรุ่งพุ่งแรงจากพรรคสีส้ม จู่ๆก็ game over โดนตำรวจรวบคาบ้าน ข้อหาพัวพันเว็บพนันออนไลน์ แต่จุดที่พีคที่สุด ไม่ใช่เรื่องโดนจับครับ มันอยู่ที่วิธีแก้เกมของพรรคต้นสังกัดที่ออกมาประกาศว่า เสียเก้าอี้ดีกว่าเสียอุดมการณ์ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนไปกาช่องโหวตโน โอ้โห ฟังแล้ว stun ไป 3 วิ นี่มันคือการแสดงความรับผิดชอบขั้นเทพ หรือเป็นการทิ้งบอมลูกใหญ่ให้สนามเลือกตั้งกันแน่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอดรหัสดราม่านี้ให้ฟังแบบหมดเปลือก พร้อมเมนูเด็ดจากในคุกต้มจับฉ่าย ที่ใครฟังแล้วอาจจะหิวตามหรือเปล่า มาครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย จุดเริ่มต้นของมหากาพย์นี้ต้องย้อนกลับไปที่วินาทีช็อต feel ครับ เมื่อนายรัฐพงษ์สร้อยสุวรรณหรือคุณปอน ผู้สมัครสสเขต 2 จังหวัดตากพรรคประชาชน อายุแค่ 32 ปีกำลังหนุ่มฟอร์มสด อนาคตไกล แต่ดันไปสะดุดขาตัวเองล้มดังตึง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกรวบตัวข้อหาหนักผัวพันเว็บพนันออนไลน์ เล่นเอาบรรดากองเชียร์ที่กำลังเตรียมพวงมาลัยดาวเรือง ถึงกับชะงักค้างกลางอากาศ ภาพที่ออกมาคือคนหนุ่มที่พรรคภูมิใจนำเสนอว่าเป็นเลือดใหม่ เป็นตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลง กลับมีเส้นทางการเงินที่ไปพัวพันกับสีเทาๆซะงั้น งานนี้พรรคประชาชนเลยต้องรีบออกมาดับไฟครับ แต่เดี๋ยวก่อน วิธีดับไฟของเขาเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ไฟมันลามทุ่งยิ่งกว่าเดิม แทนที่จะแค่ขอโทษแล้วจบทางพรรคโดยคุณเท้ง หัวหน้าพรรคออกมาแถลงด้วยมาดขึม สโลแกนเท่ๆมาเต็มครับ เสียหนึ่งที่นั่ง ดีกว่าเสียอุดมการณ์ฟังดูหล่อมากครับ ฟังดูพระเอกสุดๆ แต่พอกางคู่มือปฏิบัติการออกมา กลายเป็นว่าพรรคบอกให้ผู้สนับสนุนในพื้นที่ที่ยังรักยังศรัทธาพรรคอยู่เนี่ยทำตามสูตรนี้ครับ บัตรสีชมพูเลือกพรรคไปเลย บัตรสีเหลือง ประชามติก็ว่าไป แต่บัตรสีเขียวที่ต้องเลือกสสเขตพรรคบอกว่าให้ไปกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนน หรือโหวตโน คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการดูนะครับ สมมุติเราเดินเข้าร้านอาหารตามสั่ง เราสั่งกระเพราไก่ไข่ดาว เจ้าของร้านบอก ขอโทษครับลูกค้า กุ๊กโดนจับเรื่องพนันบอลไปเมื่อกี้ แต่เพื่อรักษาอุดมการณ์ร้าน เราจะไม่จ้างกุ๊กใหม่ แต่ขอให้ลูกค้าช่วยจ่ายตังค่าข้าวเปล่า แล้วนั่งมองจานเปล่าๆ เพื่อเป็นเกียรติแก่ร้านเราได้ไหมครับ มัน feel นั้นเลยครับ มันคือความรู้สึกที่แบบ อ้าว แล้วฉันต้องทำยังไงกับความหิว หรือ ความต้องการผู้แทนของฉันล่ะ กระแสมันเลยกลายเป็นไวรัลทันทีครับ ชาวเน็ตแบ่งฝั่งกันชัดเจน ฝั่งหนึ่งบอกสุดยอด นี่คือมาตรฐานจริยธรรมที่สูงส่ง ไม่เลี้ยงคนผิด ยอมเจ็บตัวเพื่อรักษาความถูกต้อง แต่อีกฝั่งก็สวนทันควันครับว่า เดี๋ยวนะ นี่มันผลักภาระให้ประชาชนชัดๆ คัดคนไม่ดีเข้ามาเอง ระบบกรองคนของคุณรั่วหรือเปล่า แล้วพอเกิดเรื่องก็มาบอกให้คนทิ้งคะแนนเสียงลงน้ำเนี่ยนะ กลายเป็นสงครามคีย์บอร์ดที่เดือดระอุยิ่งกว่าหม้อต้มยำ และที่พีคไปกว่านั้น คือไม่ได้มีแค่ชาวเน็ตนะครับที่ออกมาจวก งานนี้นักร้องขาประจำก็ไม่พลาดครับ พี่ศรีสุวรรณ จรรยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน มาตามนัดครับ หอบเอกสารปึกใหญ่ไปยื่น กกต. ทันที พี่ศรีแกมองว่าการที่พรรคปล่อยให้คนที่มีพฤติกรรมสีเทาพัวพันเว็บพนันหลุดเข้ามาเป็นผู้สมัคร แถมยังส่งไปนั่งเป็นกรรมาธิการในสภาด้วยเนี่ย มันเท่ากับว่าพรรครู้เห็นเป็นใจ หรือสนับสนุนการกระทำผิดกฎหมายไหม ถึงขั้นขู่ว่างานนี้อาจจะถึงยุบพรรคเลยนะครับ
ประเด็นที่น่าสนใจคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เกิดเรื่องแบบนี้ ย้อนกลับไปปลายปีก่อน ก็มีเคสที่โดนข้อหาฟอกเงิน นั่นก็พรรคเดียวกัน คราวนั้นก็สะเทือนไปรอบนึงแล้ว มาคราวนี้เจอคุณปอนซ้ำเข้าไปอีก มันเลยเกิดคำถามตัวโตๆจากสังคมว่า ระบบคัดกรองคนของพรรคตะแกรงมันห่างไปไหมครับทำไมคนสีเทาถึงลอดช่องเข้ามาใส่เสื้อพรรคได้ง่ายจัง หรือที่เขาเมาส์กันว่าคนในพื้นที่เขารู้กันทั้งบาง แต่พรรคแกล้งไม่รู้ อันนี้จริงเท็จแค่ไหนเราไม่อาจทราบได้นะครับ แต่ที่แน่ๆ ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วครับ การที่พรรคออกมาบอกให้โหวตโน ในมุมมองทางการตลาด มันอาจจะเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างภาพจำว่าเราคลีนมาก เราไม่ประนีประนอมกับความชั่ว ซึ่งแน่นอนครับ แฟนคลับพันธุ์แท้ซื้อไอเดียนี้ ปรบมือรัวๆ น้ำตาไหลพรากในความเด็ดเดี่ยว แต่ในมุมของตากเขต 2 ที่เขาต้องการสสไปพัฒนาพื้นที่ ไปแก้ปัญหาถนนพัง น้ำไม่ไหล ไฟดับ เขากำลังยืนงงครับว่า แล้วถ้าฉันโหวตโนตามที่บอก ใครจะมาซ่อมถนนหน้าบ้านฉัน นี่คือช่องโหว่ทางตรรกะที่ถูกวิจารณ์หนักมากครับ ว่าการเล่นการเมืองแบบอุดมการณ์จ๋า บางทีมันลืมความเป็นจริงของชาวบ้านไปหรือเปล่า การบอกให้คนเทคะแนนทิ้ง เพื่อสั่งสอนระบบ หรือเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของพรรคมันคุ้มค่ากับโอกาสในการพัฒนาพื้นที่ที่เสียไปไหม อันนี้เป็นโจทย์ที่น่าคิดมากๆครับ ตัดภาพมาที่ตัวละครเอกของเราบ้าง คุณปอน รัชพงษ์ หลังจากโดนรวบตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ หลายคนคงคิดว่าสภาพจิตใจน่าจะย่ำแย่ คงจะเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่เปล่าเลยครับ รายงานล่าสุดจากโฆษกกรมราชทัณฑ์บอกว่าคุณปอนนอนหลับสนิทตลอดคืน แถมมื้อแรกในคุก ยังเจริญอาหารด้วยเมนูต้มจับฉ่ายกับข้าวสวยร้อนๆ กินอิ่ม นอนหลับ ไร้ความกังวลใดๆ มันช่างเป็นภาพที่ขัดแย้งกับพายุอารมณ์ภายนอกเรือนจำเหลือเกินครับ ข้างนอกนี่พรรคกำลังโดนถล่มและพี่ศรีสุวรรณกำลังยื่นยุบพรรค ชาวเน็ตกำลังตีกันตาย แต่ข้างในคุณปอนนั่งซดต้มจับฉ่ายอย่างสบายใจเฉิบ เหมือนมาเข้าค่ายลูกเสือยังไงงั้น แถมยังมีข้อมูลวงในบอกอีกว่า ตอนนี้ยังไม่มีแกนนำพรรคหรือเพื่อนสสคนไหนไปเยี่ยมเลยสักคน เงียบกริบ อันนี้ก็น่าคิดนะครับว่าตัดหางปล่อยวัดของจริงมันเป็นแบบนี้นี่เอง เจ็บจี๊ดไหมล่ะครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์ปรากฏการณ์นี้ให้ลึกลงไปอีกนิดคำว่าโหวตโนในบริบทนี้ มันไม่ใช่แค่การกาช่องไม่เลือกใคร แต่มันกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือการเมืองรูปแบบใหม่ครับ ปกติเราโหวตโนเพราะเราไม่ชอบใครเลย หรือไม่มีใครดีพอ แต่นี่คือพรรคการเมืองบอกให้โหวตโน เพราะผู้สมัครของฉันโดนจับ มันเหมือนการยอมจำนนแต่ยังอยากรักษาหน้า มันคือการบอกว่าถ้าไม่ใช่คนของพรรคเราก็อย่าไปเลือกคนอื่นเลย ซึ่งในมุมหนึ่งมันก็ดูเป็นการเมืองที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไปหน่อยนะครับ เหมือนเด็กที่บอกว่าถ้าเราไม่ได้เล่น เพื่อนก็ห้ามสนุกนะ อะไรประมาณนั้น และที่น่ากังวลที่สุดคือผลกระทบที่ตามมาครับ ถ้าสมมติว่ากระแสโหวตโนมันจุดติดจริง ๆ แล้วคะแนนโหวตโนมันชนะผู้สมัครคนอื่นขึ้นมา จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ เปลืองงบประมาณแผ่นดินไปอีก แล้วใครรับผิดชอบ ก็ภาษีพวกเราอีกนั่นแหละครับ วนกลับมาที่กระเป๋าตังค์เราจนได้ เห็นไหมครับว่าการเมืองเรื่องหนึ่ง มันกระทบชิ่งไปหมด ไม่ใช่แค่เรื่องของพรรคใดพรรคหนึ่ง
เอาละครับ ฟังผมวิเคราะห์มาจนคอแห้งแล้ว มาดูคอมเมนต์จากทางบ้านกันบ้างดีกว่าครับ บอกเลยว่าประเด็นนี้ชาวเน็ตใส่กันยับ เริ่มจากฝั่งที่เห็นด้วยกับพรรคก่อนเลยครับ มีท่านหนึ่งเม้นว่า นับถือใจพรรคครับ ผิดคือผิดไม่แถ แมนแมนคุยกันครับ แบบนี้สิพรรคแห่งอนาคต อันนี้ผมมองว่าเขาก็ซื้อใจฐานเสียงได้นะครับ การยอมรับความจริงแบบตรงไปตรงมา มันดูจริงใจดีครับ อีกท่านบอกว่า ดีกว่าบางพรรคที่ช่วยกันปกป้องคนผิด อันนี้ตัดจบเลย เจ็บแต่จบ รักษามาตรฐานพรรคไว้ เยี่ยม เห็นด้วยครับ ในมุมของการบริหารจัดการวิกฤต การตัดเนื้อร้ายออกเร็ว ถือว่าตัดสินใจได้เด็ดขาดครับ คนนี้มาแบบอุดมการณ์จ๋าเลย เขตนี้ไม่มีตัวแทนไม่เป็นไร แต่พรรคต้องสะอาด อย่างน้อยก็ทำให้เห็นว่าพรรคไม่เอาสีเทา พรรคอื่นกล้าทำแบบนี้ไหม ถามแค่นี้ นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ท้าทายวงการการเมืองไทยเหมือนกันนะครับ ว่ามาตรฐานจริยธรรมเราอยู่ตรงไหน การโหวตโนเป็นการแสดงพลังทางสัญลักษณ์ที่ดีที่สุดในสถานการณ์นี้ครับ มองในมุมรัฐศาสตร์ก็ถือเป็นทางออกที่สวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้นะครับ และคนสุดท้ายฝั่งนี้ พลาดแล้วยอมรับแก้ไข ดีกว่าแก้ตัวไปวันๆให้กำลังใจพรรคครับ สู้ต่อไป มาดูอีกฝั่งกันบ้างที่มองว่าตรรกะนี้มันแปลกๆนะ ประเดิมด้วยเม้นนี้ครับ คัดคนยังไงให้หลุดมาได้ขนาดนี้ โทษแต่คนอื่นไม่โทษระบบคัดกรองตัวเองเลยเหรอ อุ้ย อันนี้แทงใจดำครับ คำถามนี้พรรคต้องเอากลับไปทำการบ้านหนักๆเลยนะครับ บอกให้โหวตโนคือการทิ้งชาวบ้านครับ ชาวบ้านเขาต้องการคนทำงาน ไม่ได้ต้องการสัญลักษณ์เท่ๆ จริงครับ ความเดือดร้อนชาวบ้านมันรอไม่ได้ ถนนพังมันไม่ได้ซ่อมด้วยบัตรโหวตโนนะครับ เหมือนร้านอาหารทำอาหารบูดมาเสิร์ฟ แล้วบอกลูกค้าว่าอย่ากินนะ เททิ้งซะ แต่ช่วยจ่ายตังค์ด้วย เพราะเรารักสะอาด เห็นภาพชัดเจนแจ่มแจ้งเลยครับ เปรียบเทียบได้แสบสันมาก เดี๋ยวนะ ผู้สมัครโดนจับ พรรคแค่บอกให้โหวตโนแล้วจบหรอ ความรับผิดชอบต่อสังคมอยู่ตรงไหน นั่นสิครับ แค่โหวตโนมันพอหรือเปล่า หรือต้องมีอะไรที่จับต้องได้มากกว่านี้ สงสารคนตากเขต 2กลายเป็นตัวประกันทางการเมืองซะงั้น น่าสงสารจริง ๆ ครับ และดอกสุดท้าย พอพลาดแล้วผลักภาระให้ประชาชนต้องไปกาโหวตโน ตลกดีครับตรรกะป่วยมาก แรงมากครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนคิดแบบนี้เยอะเหมือนกัน
มาดูฝั่งสายฮาสายปั่นกันบ้างครับ ปอนกินต้มจับฉ่ายเมนูมงคลหรือเปล่าครับ จับฉ่ายเท่ากับจับได้หลายเรื่อง ฮ่าฮ่าแม่ช่างคิดนะครับ สงสัยแม่ครัวเรือนจำแกถือเคล็ด อยากรู้สูตรต้มจับฉ่ายเรือนจำครับ เห็นว่าอร่อยจนหลับสบาย ใครมีคอนเน็กชันบ้าง ใจเย็นครับพี่ ไม่ต้องถึงขนาดเข้าไปชิมเองหรอกครับ สั่งข้างนอกกินก็ได้ สรุปคือโหวตโนได้บุญกว่าโหวตคนหรอครับ สาธุ 99 อันนี้มาสายมูใช้เลย จะเลือกตั้งหรือทอดผ้าป่าครับเนี่ย ประกาศรับสมัครคนไปเยี่ยมปอนครับ เพื่อนในพรรคหายหมด สงสัยกลัวติดร่างแห ฮ่าฮ่าว้าเหงาแย่เลยแบบนี้ ใครว่างๆก็ เอ๊ะ อย่าดีกว่าครับ สรุปดราม่าส้มเดือดวันนี้สั้นๆ 3 ข้อครับ 1. ว่าที่สสดาวรุ่งโดนรวบคาเว็บพนันดับฝันกลางอากาศ 2. พรรคแก้เกมโดยการบอกให้โหวตโน เพื่อรักษาอุดมการณ์หรือรักษาหน้า 3. ชาวเน็ตเสียงแตก ฝั่งหนึ่งชื่นชม ฝั่งหนึ่งด่ายับว่าผลักภาระและทิ้งชาวบ้าน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าการโหวตโนในสถานการณ์แบบนี้ คือทางออกที่เท่หรือเทากันแน่ครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ อยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนจริง ๆ ก่อนจากกันวันนี้ผมฝากข้อคิดเตือนใจไว้นิดหนึ่งครับ เลือกคนดูให้ดี เลือกพรรคดูให้นาน เพราะปากกานั้นอยู่ในมือคุณครับ ถ้าชอบข่าวเล่ามันๆทันโลกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Follow News กับนนท์ไว้ด้วยนะครับ สัญญาว่าจะไม่แกล้งกันแน่นอน สำหรับวันนี้นนท์ต้องขอตัวไปหาต้มจับฉ่ายกินก่อนครับ เพื่อจะหลับสบายเหมือนคุณปอนบ้าง สวัสดีครับ